สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดในรถเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะไปข้างนอกกันนะคะ ก็คือขิงมีนัดกับที่คลินิกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปเลเซอร์รอยแผล tummy tuck นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ขิง tummy tuck มาประมาณน่าจะ 2 ปีแล้วนะคะตื่นเต้นนะพอมาอัปเดตทีเดียว 2 ปีนะก็จะได้เห็นผลแล้วว่า tummy tuck อะมันค่อนข้างอยู่นานนะคะ ทุกคนคือ 2 ปีแล้วก็ยังไม่อ้วนขึ้นเลยหน้าท้องคือยังสวยอยู่นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะตามชมกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่เคยติดตามกันนะคะ ก็ชื่อขิงนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปข้างนอกกันค่ะทุกคน Masterpiece แล้วนะคะ ก็เพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะนัดไว้บ่าย 2ตอนนี้ประมาณแบบบ่าย 2 10 นาทีนะคะกำลังรอพี่ marketing มารับข้างล่างอยู่คือตอนนี้ Masterpiece เขา renovate ใหม่ทุกคนคือสวยมาก แล้วจอดรถนะคะก็สะดวกมากขึ้นคือแต่ก่อนนะที่จอดอาจจะน้อย แต่ว่าตอนนี้คือมีที่จอดแบบว่า lift up ขึ้นไปนะคะเราจะจอดสะดวกมากขึ้นเดี๋ยวขิงให้ดูบรรยากาศนี่นะคะ บรรยากาศ Masterpiece เวอร์ชันใหม่ทุกคนดูแบบไฮโซ ดูแบบว่าโอ้ modern มากขึ้นเยอะเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ขิงไม่ได้มา follow กับคุณหมอนะ แต่ว่าจะเป็นการมาเลเซอร์นะคะ แผลแล้วก็จะมีฉีดคีลอยด์ด้วยนะคะ เพราะว่าแผลที่ทำเนี่ยมันก็จะมีคีลอยด์ขึ้นมา เนื่องจากว่ารอยแผลมันค่อนข้างลึก ตอนที่ขิงคลอดลูกอะจริงๆก็มีคีลอยด์ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ก็เป็นแผลเล็กๆประมาณไม่กี่เซนใช่ปะแต่พอมันเป็น tummy tuck อะก็คือสุดเอวอีกฝั่งนึงกับสุดขอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะทำให้การดูแลแผลเนี่ยก็เลยแบบต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างต่อเนื่องนิดนึง ยังไงเดี๋ยวให้ดูแผลนะคะ ตอนขึ้นไปข้างบนตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งรอเรียกก่อนค่ะโอเคจากเมื่อกี้นะคะที่ขึ้นมาตอนนี้ขิงอยู่ชั้น 3 แล้ว ก็คือสอบถามคร่าวๆวันนี้จะได้เจอคุณหมอด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแผลคีลอยด์ของขิงเนี่ยจะต้องมีการฉีดเพื่อให้ความนูนมันแบบฝ่อลงนะคะ ก็เลยจะต้องประเมินนิดนึงมาด้วย <laughs> ก็อาจจะใช้เวลานานกว่าปกติ ปกติแล้วเลเซอร์ใช้เวลามัน10 นาทีได้เนาะไม่นานพอแบบเป็นคุณหมอคุยก็อาจจะต้องรอคิวคุณหมอนิดนึงนะคะใดๆก็ตื่นเต้นค่ะ ทุกครั้งที่จะโดนเข็ม <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นลุควันนี้นะจริงๆในหัวขิงมันจะน่ารักกว่านี้ แต่พอใส่มาจริงๆนะมันบอกว่าเซ็กซี่มาก ไม่รู้ด้วยเหตุใดนี่ค่ะ tummy tuck นะคะก็คือ ยังคงสวยอยู่เรียบเนียนแล้วก็แบบกินอะไรก็คือไม่นูนเลยนะคะ คือข้อดีของเขานะส่วนข้อเสียก็มีแค่แบบแผลเป็นเนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ขิงมีคลิปรีวิวเตอร์ Tat Off นะคะที่จะเป็นแบบลบรอยแผลเป็นเหมือนกัน อันนั้นก็คือเห็นรอยแผลเป็นค่อนข้างชัดแล้วแต่ว่าที่เนี่ยคือที่ที่ขิงมาผ่าตัดนะคะ คือโรงพยาบาล Masterpiece ก็จะมาลดแผลเป็นที่นี่เลยนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วก็นี่คือ outfit check ค่ะน่ารักมากเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะทุกคนนี่ก็น่ารักทุกคนดูสิเป็นแบบสร้อยหินนะวันนี้น่ารักมากเลยนั่งกิน นั่งขอบคุณค่ะกินช็อกโกแลตปั่นแบบ <laughs> ในลดความอ้วนด้วยนะ ขิงไม่กินข้าวเย็นแบบเป็นข้าวก็จะกินเป็นสลัดกับโปรตีนชงนะคะก็เบาๆดี
อืม
ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าหน้าไม่แบบ
อืม
เท่าไหร่แล้ว
หน้าคมขึ้นสวยขึ้น
มื้อนี้อยากกินอะไรคะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
<laughs> เวอร์
ชมเยอะจริงๆตอนนี้เข้ามาในห้องแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะถึงขั้นตอนฉีดยาชาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเลเซอร์นะคะ จากนั้นก็ค่อยฉีดคีลอยด์นะคะ นี่คือหน้าตาเครื่องเลเซอร์อันนี้นะคะ ค่ะ ก็อยู่ที่รถแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วสำหรับการเลเซอร์แล้วก็ฉีดคีลอยด์นะคะที่ Masterpiece เนาะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันวันนี้คิงยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมาก
อืมหิวเดี๋ยว
เราไปกินกันนะคะไปแหละ
อืม เราลุ้นว่าเราจะกินอะไรกัน
มันก็คงมีรูปที่หน้าปกคลิปแล้วแหละ
โอเค
หลังจากขับรถมาอย่างยาวนานขิงขับรถมาประมาณเกือบชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าหาสาขาที่จะกินไม่ได้สักที เดินทางไกลมากค่ะ ตอนนี้แฟนกำลังไปสั่งเบอร์เกอร์คิงให้ เพราะว่าตอนนี้มันมีโปร1แถม1ใช่ไหมก็เลยแบบมากินให้คุ้มนะคะ คิดว่าแฟนน่าจะสั่ง2อย่างเลยนะ แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนผ่านมาประมาณแบบชั่วโมงนึงแล้วอะค่ะ ยาชาที่ทาไว้ตอนแรกก็คือเริ่มแบบฤทธิ์จางแล้วก็เริ่มเจ็บแผลนิดนึงเหมือนกันนะจะว่าไปเราเบอร์เกอร์เสร็จแล้วก็รอกินอย่างเดียวถ่าย story กัน โอเค
อยากกินอะไรเพิ่มบอกเดี๋ยวสั่งให้
เป็นไฟ
เดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะถ้าเขาเรียกคิว3 2
328 โอเค
เออเออเคลียร์โอเค
ตอนนี้ก็คือมาแล้วนะคะย่าก็จะมีเบอร์เกอร์มาอีก
สองอัน
2 เดี๋ยวเขาเอามาส่งให้นะ คือไม่รู้เป็นไรทุกครั้งที่แบบว่ามาทำคอนเทนต์เนี่ยจะต้องกิน junk food ทุกครั้งเลยขิงเองอ่ะจะกินค่อนข้าง healthy นะคะ ก็คือตอนค่ำอ่ะขิงจะกินแค่สลัดคือทำซีซ่าสลัดทานเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่อิ่มก็จะกินโปรตีน shake เพิ่มอีกแก้วหนึ่งนะคะ ก็จะไม่ค่อยกินข้าวเป็นจาน แต่ว่าจะทำข้าวให้แบบให้ baby กับแฟนกินประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น คือวันนึงใช้เงินสำหรับการทานข้าวอ่ะไม่ถึง100 บาทนะคะ ประมาณ70 บาท แล้วก็รวมกับอาหารที่เราทำตอนเย็นทุกวันก็จะอยู่ที่มันคนละ25 บาทอะไรเงี้ยก็ไม่แพงว่าออกมาข้างนอกก็ต้องมีบ้างนะคะ
โอ้น่ากินอยู่นะ โอ้น่ากิน
ว้าว
อันนี้เป็นสั่งหมูหนึ่งแถมหนึ่งได้วัวหนึ่งหมูหนึ่ง <laughs> งงเหมือนกันลงดีขึ้นไหม
ฮะ
ลมดีขึ้นไหม
อารมณ์ดีขึ้นไหมอารมณ์ดีขึ้นอยู่แล้วสิของกินมันก็ช่วยได้อยู่แล้วอะ
หลังจากขับรถมานานกว่า1 ชั่วโมงนะจากคนที่บูดบึ้งกลายเป็นอารมณ์ดีได้แล้วเพราะของกินเด็กอ้วน
เลี้ยงง่ายอะ ดูนะ แบบทะลักอะ เบอร์เกอร์หมูไปแล้วนะคะต่อไปเราจะแกะเบอร์เกอร์ปลา One last shot
คำเดียวเลย
อิ่มมากเห็นน้องเมย์เบอร์เกอร์ ช่วยกินได้นะไม่ห่วงกินไม่หมดแล้วบอกว่าไม่ห่วงวิธีการแบบว่าขอให้คนอื่นช่วยเรากินนะคะคือการบอกว่ากินได้นะไม่ห่วง
ไม่ห่วงใช่ไหม ไม่ห่วง กินได้นะไม่ห่วงแต่จริงๆคือเป็นไง
กินไม่หมด
สั่งมาเยอะเกินไม่ไหวยังเยอะ
พอเราอิ่มอะเราก็จะกลายเป็นคนมีน้ำใจขึ้นมาทันทีอันนี้คือมื้อแรกของเรานะคะตอน 6 โมงเย็นจะขึ้นหรือจะลงลงก็ได้
ลงดีกว่านะรูปได้รูปสวยกว่า
โอเค นี่แวะมาถ่ายรูปนะคะเพราะว่าทั้งวันวันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปเลยแต่งตัวสวยๆหาจุดถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่น่ารักมาก
น้องเหมียว
น้องหลับกันเหรอน่ารักมากแล้วก็มีคนดูแลเยอะเลยไอตัวดำตัวนั้นอ้วนมากเลยตัวดำที่วิ่งอยู่อ้วนมากเลยแต่ว่าเราจะไม่นอกใจน้องสกายนะคะเพราะว่าที่บ้านเรามีน้องสกายอยู่แล้วแต่นั้นเหมือนสกายตัวสีขาวที่อยู่ในชั้นเห็นไหม
อืม เออน่า เออเหมือนสกายเลย หน้าเหมือนกันเลยแถมมีแถบๆเหมือนกันด้วยแถบๆแบบขนตรงนี้ไม่ค่อยมี
เนื้อหน้าเหมือน <laughs> คนไม่ค่อยมี
เออขนเหนือตาไม่ค่อยมีเหมือนกันเลย
ตอนนี้วับมาที่ร้านขายของมือสองญี่ปุ่นนะคะคือช่วงนี้ขิงกำลังบ้าแต่งห้องคือชอบพวกแบบแจกันอะไรเงี้ยสวยๆนะก็จริงๆเจออยู่บางอันที่มันดูน่ารักดีอันเนี้ยว้า อย่างนั้นน่ารักมากเอาไปตั้งแล้วก็แบบว่าใส่ลูกอมหรือว่าใส่อะไรอย่างให้มันแบบ แต่ขิงว่าอยากได้สีสันมากกว่าไม่อยากได้สีใสๆส่วนนี้ก็จะเป็นของที่มันเป็นเซตอะยังไม่มีของตกแต่งที่ถูกใจเลยนี่เป็นพวกเครื่องญี่ปุ่นนะคะพวกแบบถ้วยชาม อันนี้ก็น่ารักดีแต่เราดื่มชาไหมก็ไม่ <laughs> 120 บาทที่นี่ขิงคิดว่าเด่นเสื้อผ้านะคะเพราะว่ามีเสื้อผ้าแบบเยอะมากจริงๆแต่ขิงไม่ชัวร์ว่ามันเป็นของจากไหนอ่ะของเล่นอะไรเงี้ยก็มีพวกโมเดลด้วยนะ ทันจิโร่ก็มีอะไรอ่ะแปลให้หน่อยมันคืออะไรอ่ะ
โคเล เป็นกระดาษสี
กระดาษสีวาดรูปเหรอ
อืม
ของเล่นจากญี่ปุ่นนะคะเป็นของแบรนด์เนมด้วยนะทุกคนบางอันก็แบบอย่างอันนี้จะเป็น Holly Jolly Christmas ไม่รู้แต่คิดว่าน่ารักดี
มีสี่ชนิดด้วยนะอะไรคือสี่ชนิด สี่แบบเหรอ
เออเป็นเหมือนแบบสุ่มเหรอ
อ๋อสุ่มแบบมีสี่แบบ
นี่ไง เออน่ารักนี่ไงพวกแจกันตกแต่งโอ้ยคัพเค้กเป็ดด้วย
เออน่ารัก
ไว้ใส่ของได้เนี่ย
โอ้ไหนลองดูซิ
<laughs> แต่มันวินเทจมากเลยอะสไตล์อะ
อ๋อเออวินเทจจริง
เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น
วินเทจจริง
นี่ดูข้างบนนี่
อื
โอ
ม้
อันนี้สวยมากค่ะ เอาละ แล้วช่วงนี้ชอบซื้อพู่กันชอบซื้อแบบของตกแต่ง อันนี้ก็สวย สีฟ้าเหมาะกับห้องขิงด้วย 80 บาทเองแต่ดิฉันอินมากของตกแต่งห้องเดี๋ยวจะเป็นแจกันเล็กๆ อันนี้ไว้ใส่ดอกไม้แบบคู่เดียว อันนี้ก็ 80 บาท
ขลังมาก
เป็นเซรามิกนะคะ <laughs> เจอเป็ดอีกแล้ว
ไปตามหาแล้ว
เปิดได้ด้วย เปิดอะไรอ่ะ เปิดเสียงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
ปังแมนก็มา
มีฟังงานด้วย วันนี้คิดว่าน่าจะประมาณเท่านี้ค่ะ คงไม่ได้ไปไหนละ น่าจะดิ่งกลับบ้านเลยนะคะเราข้างถนนน่าจะมีรถละโอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันเนาะ
อืมใช่กลับบ้านกัน ใช่เจอกันใหม่บ๊ายบาย
จบคลิปแค่นี้ บ๊ายบาย